มา ดูกันต่อนะ ข้อสอบเตรียมเข้าม .สี่ สถาบันต่างๆนะ เป็นเรื่องของการที่เราจะหาโจทย์นะ หาโจทย์ที่มันมีแนวโน้มที่จะออกข้อสอบบ่อยๆนะ หาโจทย์ที่มันมีความยาก แล้วเพื่ออะไร เพื่อจะหาเทคนิคนะที่จะทำโจทย์โจทย์นั้นให้มันได้เร็วๆและมีคุณภาพนะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเรามาพิจารณาข้อสอบเข้าม .สี่ ส่วนใหญ่เนี่ยนะ โจทย์คณิตศาสตร์จะค่อนข้างยากนะ ดังนั้นหลายๆคนชอบบอกอะไรรู้ป่ะ หลายๆคนชอบบอกว่าคณิตศาสตร์เนี่ยจริงๆผมทำได้นะ แต่พอดีพอดีเวลาไม่พอ เพราะผมทำไม่ทัน ถ้าให้ผมเวลาผมสักสักสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยผมทำได้เกือบหมดเลย แต่เวลาให้ผมแค่เนี้ยผมทำไม่ทันนั่นแหละ นั่นเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของเด็กๆที่ทำโจทย์มาเยอะก็จริงนะ แต่ไม่ฝึกให้มันชำนาญนะ ดังนั้นสิ่งที่ครูเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาเนี่ย นอกจากจะให้โจทย์ที่มันหลากหลายแล้วนะ ยังสอนวิธี และเทคนิคนะในการคิดเลข แล้วสอนอีกด้วยว่าเรามีเทคนิคในการทำโจทย์ยังไงมันถึงจะทำให้เร็วนะ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องตั้งใจฟังเวลาที่ครูสอน ไม่ใช่ตั้งใจฟังแต่เนื้อหาที่ครูสอนนะ ต้องตั้งใจฟังเทคนิคที่ครูให้น้องๆด้วย เพราะว่าครูพูดจากประสบการณ์ของครูเองนะ ดังนั้นเด็กๆมาดูกันข้อนี้ยากหรือง่ายอย่างไร ดูซิมันคือเรื่องอะไรอ่ะดูโจทย์กันนะ เป็นเรื่องของบวกลบคูณหารเศษส่วนพหุนามนะ ในนี้จะสังเกตว่าสองอันนี้คือการบวกลบพหุนามนะ ส่วนทั้งหมดนี้ก็คือบวกลบแล้วก็คูณแล้วก็หารพหุนามนะ มันเป็นเกาเหลานั่นเองนะ วิธีการคิดเนี่ย ถ้าเกิดเด็กๆได้เคยทำเรื่องเศษส่วนพหุนามมาบ้างแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเน้นการอะไร เน้น การคูณพหุนามต้องแม่นๆนะ แยกตัวประกอบต้องแม่นๆ แล้วก็ตาดีๆนะ ถ้าเราแม่นแล้วเรื่องนี้จะไม่ยากนะ เราจะมาดูกันว่าข้อนี้มันยากหรือไม่ยากอย่างไรนะ สิ่งที่เด็กๆต้องทำคืออะไรนะ สิ่งที่เด็กๆต้องทำก็คือนะนี่สองตัวนี้นะสองตัวนี้มันบวกลบกันอยู่วิธีการบวกลบเศษส่วนพหุนามก็คือทำส่วนให้มันเท่ากันโดยการหาคอรนอนะ สังเกตสองตัวนี้ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้เลย เมื่อไม่แยกตัวประกอบได้เลยทำไงเอาตัวนี้ขึ้นไปคูณฝั่งตรงข้าม อันนี้ขึ้นไปคูณฝั่งตรงข้ามแล้วข้างล่างคูณกันนะ ครูจะเขียนให้ดูเป็นเทคนิคนะ เวลาเจอเทอมที่มันเป็นลักษณะที่เฮ้ยไม่มีอะไรคูเอ่อ แยกตัวประกอบได้เลยนะ ถ้าเกิด A นะส่วน B แล้วก็บวกหรือไม่ก็ลบก็ได้ c ส่วน d วิธีการง่ายๆนะเวลาเจอเงี้ยสังเกตนะอย่างนี้ก็คือกรณีที่ b กับ d เนี่ยแยกตัวประกอบไม่ได้แล้ว b กับ d เนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกันนะเราจะเอาอันนี้ขึ้นคูณไขว้ขึ้นไปเลยนะ a คูณ d แล้วก็บวกกับ c คูณ b แล้วข้างล่างก็เอาสองตัวบวกกันเฮ้ยสองตัวคูณกันได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะไม่ต้องคิดมากถ้าเจออย่างนี้ไม่ต้องคิดมากนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นอย่างไรนะข้อนี้จะเป็นยังไงครูค่อยๆไล่ทำให้ดูนะอุ้ยขยับไปก็ขยับมาขยับไปก็ขยับมาเดี๋ยวครูหาอะไรทับก่อนนะเดี๋ยวครูหาอะไรทับก่อนเอาทับทับแล้วทับแล้วอ่ะโอเคนะ อ่ะเรามาลุยกันต่อเรามาลุยกันต่อนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เฉพาะตัวนี้นะได้อะไรนะค่อยๆเขียนไปทีละ step ทีละ step ค่อยๆเขียนไปทีละ step อ่ะตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรใส่วงเล็บก็เอา x เนี่ยในเนี้ยเอานี้ขึ้นไปคูณนี้ x คูณด้วย x บวก y ลบด้วย y คูณด้วย x ลบ y แล้วทั้งหมดส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย x ลบ y คูณกับ x บวก y นะสังเกตนะข้างล่างคูณไม่คูณอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันจะต้องมีมีการตัดเกิดขึ้นนะส่วนตัวที่สองเนี่ยเด็กๆสังเกตว่าเฮ้ยตรงนี้มัน x กำลังสองบวก สอง xy ทำไมมันลบ y กำลังสองวะเฮ้ยมันเพี้ยนหรือเปล่ามันโจทย์ผิดหรือเปล่ายังไม่ต้องไปสนใจนะเราต้อง assume ว่าโจทย์ถูกเสียก่อนนะเวลาเราทำเราอย่าไปครึ่งกังวลเรื่องโจทย์ผิดหรือไม่ผิดไม่ใช่ไปไปถือวิสาสะแก้โจทย์ให้เขาเพื่อให้ให้เราทำต่อได้อย่านะอย่าทำเด็ดขาดนะอย่าทำเด็ดขาดนะอันนี้ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยสังเกตว่าแยกตัวประกอบไม่ได้ช่างหัวมันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเอ๊ะต่อไปเราจะทำไงตัวนี้คิดคล้ายๆเดิมเลยก็คือแบบนี้ก็จะได้อะไรก็จะได้เป็น x คูณด้วย x บวก y นะแล้วก็บวกด้วย y คูณด้วย x ลบ y แล้วทั้งหมดส่วนด้วยอะไรทั้งหมดส่วนด้วย x ลบ y คูณกับ x บวก y นะโอเคนะครับอ่ะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะ เราก็ทำต่อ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 ทำอะไรข้างบนต้องทำอะไรเราก็ทำไปนะกระจายเข้าไปก็เป็น x กำลังสองบวกด้วย xy อันนี้กระจายลบเข้าไปสังเกตนะตรงนี้เวลากระจายลบเข้าไปนะตัวนี้เครื่องหมายเป็นลบตรงนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นบวกนะอย่าลืมนะไม่ใช่กระจายเฉพาะ y อย่างเดียวคือกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปด้วยนะตรงนี้เด็กๆดอกจันเอาไว้เลยต้องระวังนะเด็กๆหลายๆคนชอบพลาดก็จะกลายเป็นอะไรลบ y คูณ x กับ x คูณ y เหมือนกันนะครูเขียนเป็น x คูณ y แล้วก็ลบเจอลบเป็นบวก y คูณ y เป็น y ยกกำลังสองข้างล่างก็เหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรมันก็คือ x ลบ y นะคูณ x บวก y สังเกตครูไม่ใส่วงเล็บละขี้เกียจละนะต่อไปคูณด้วยอะไรคูณด้วยตรงนี้ก็เป็น x กำลังสองบวกด้วย สอง xy แล้วก็ลบด้วย y ยกกำลังสองนะตรงนี้จะสังเกตว่าเด็กๆเห็นไหมตรงนี้คือหารเศษส่วนเวลาหารเศษส่วนวิธีการง่ายๆเนี่ยเปลี่ยนหารให้นี้เป็นคูณแล้วก็เราก็กลับเศษเป็นส่วนเลยกลับเศษเป็นส่วนก็คือเอาข้างล่างขึ้นข้างบนข้างบนลงข้างล่างนะก็จะกลายเป็น x ลบ y คูณกับ x บวกด้วย y ส่วนข้างล่างเราก็ค่อยๆไล่คิดเอานะตรงนี้กระจายเข้าไปก็เป็น x กำลังสองบวก xy และตรงนี้ก็เป็นบวก yx ก็คือ xy นั่นเอง ตรงนี้บวกเจอลบได้ลบก็เป็นลบ y กำลังสองอุ๊ยคุ้นๆนะคุ้นๆนะนะเมื่อได้งี้เสร็จปุ๊บอะไรที่ทำได้ทำไปก่อนนี่สังเกตนะตรงนี้มันคูณหารกันนะตรงนี้ไม่มีส่วนก็คือส่วนเป็นหนึ่ง แน่แล้วเราก็เวลาเจอพหุนามแบบนี้นะเด็กๆจำเอาไว้เลยนะอะไรที่ตัดกันได้ตัดคำว่าตัดต้องตัดเป็นก้อนเพราะฉะนั้นนะครูถึงพยายามบอกพวกเราว่าเวลาเจอแบบนี้เราต้องใส่วงเล็บเวลาจะตัดต้องตัดทั้งวงเล็บห้ามตัดแค่ตัวใดตัวหนึ่งในนี้ห้ามตัดแค่ x อย่างเดียวหรือ y อย่างเดียวเวลาถ้าจะตัดตัวนี้ต้องตัด x ลบ y ต้องมีเหมือนกัน เราดูซิว่าตรงไหนมี x ลบ y ไหมที่ เวลาตัดอีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามเอาข้างล่างมาตัดข้างล่างนะต้องเอาข้างบนตัดข้างล่างอย่างเงี้ย x ลบ y ตัวนี้กับ x ลบ y ตัวนี้เหมือนกันเราตัดทั้งก้อนแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็อะไรอีกแล้วก็ x บวก y ตัวนี้กับ x บวก y ตัวนี้ใช่ไหมเหมือนกันทั้งก้อนตัดทั้งก้อนอย่างนี้ ทันไหมแล้วอย่างไรต่อมีอะไรทำได้บ้างเนี่ย ต่อไปเราก็ดูว่าอ่ะตรงนี้มันบวกลบกันได้เนาะบวก xy ลบ xy เป็นไงเอ่ยบวก xy ลบ xy ก็หมดนะก็หมดก็คือตรงนี้ก็หักล้างกันไป เหลืออะไรเหลืออะไรตรงนี้ก็เหลือ x กำลังสองบวกด้วย y ยกกำลังสองนี่นะส่วนตัวนี้ก็ x กำลังสองบวกด้วย สอง xy แล้วก็ลบด้วย y ยกกำลังสองนะข้างบนตัวนี้หมดแล้วนะข้างล่างตรงนี้เหลืออะไรเด็กๆดู นี่ x กำลังสองอันนี้ xy บวก xy ก็เป็นบวก สอง xy แล้วสุดท้ายก็ลบ y กำลังสองเด็กๆเห็นไหมตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันทั้งก้อนเลยเห็นไหมเนี่ยใส่วงเล็บไปจะได้เห็นนะอย่างเงี้ยมันเหมือนกันทั้งก้อนอย่างเงี้ยตัวนี้กับตัวนี้ก็ตัดกันได้เลยนี่จบแล้วข้อนี้นะจบแล้วข้อนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรอุ้ยลืมไปขอโทษทีครูไม่ได้ดูเลยนะครูไม่ได้ดูเลยอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบอะไรข้อนี้ก็ตอบเป็นเหลือข้างบนตัวเดียวก็คือ x กำลังสองบวกด้วย y ยกกำลังสองเนี่ยนี่ก็คือคำตอบสำหรับข้อนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เด็กๆต้องระวังเลยนะก็คือเรื่องของอย่าเพิ่งไประแวงโอ้ยโจทย์มันผิดหรือเปล่ามันน่าตรงนี้น่าจะเป็นบวกอะไรงี้อย่าเพิ่งไประแวงตรงนั้นให้เรา assume ซะก่อนให้เราตั้งสมมติฐานซะก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาไม่ผิดหรอกนะเขาไม่ผิดหรอกนะดังนั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆนะ โอเคไหมข้อนี้ก็ดูเหมือนไม่ยากนะเด็กๆนะข้อนี้ดูเหมือนไม่ยากนะเด็กๆลองดูนะลองดูนะดูเข้าใจปุ๊บแล้วเราก็ปิดแล้วก็ปริ้นโจทย์อันนี้ออกมาหนึ่งแผ่นแล้วก็ลองมาทำด้วยตัวเองดูว่าเราทำได้ไหมทำทีละ step ทำเริ่มจากช้าๆก่อนนอกจากถ้าเกิดเราแม่นแล้วเราค่อยทำไวนะไวแล้วต้องถูกนะโอเคไหมถ้าไวแล้วไม่ถูกต้องเริ่มช้าช้าก่อนนะช้าก่อนให้มันเป๊ะๆๆก่อนโอเคนะข้อนี้ก็ผ่านไปนะเดี๋ยวเราจะไปดูข้อถัดไปนะข้อถัดไปจะเป็นยังไงก็ไม่รู้โอเคเจอกัน